เข้ามาในช่วงออนไลน์ของเรื่องนี้ต้องเคลียร์เอาล่ะวันนี้โหคุณผู้ชมชมมาบอกว่าอาจารย์ทั้งสองท่านอธิบายง่ายๆได้ดีมากทีนี้มาถึงเรื่องที่ร้อนมากๆขออภัยเราต้องคุยกันก่อนว่ามิได้ต้องการก้าวล่วงแต่อย่างใดแต่เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน ได้ฟังคุณนายกพูดเมื่อวานใช่ไหมครับ
ก็ก็ฟังอยู่
อืม
อืมฟังอยู่
เป็นธรรมดาไหมที่จะต้องมีการผิดพลาดได้
อ่า เออก็เหนื่อยนะสำหรับคนเป็นนายกที่ผิดพลาดเรื่องง่ายๆ อ่ะ ในเรื่องลักษณะแบบเนี้ย
ฮะ
คือหมายความว่าประชาชนเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่นายกเหนื่อยเพราะมีผู้นำประเทศที่แม้กระทั่งความรู้พื้นฐานเนี่ย ง่ายๆเนี่ย ก็ยัง ผิดผิดถูกถูกนะซึ่งแสดงให้เห็นว่า ความรู้และก็ความรอบรู้ของเธอ ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันมีปัญหาแน่ๆนะก็คืออาจจะอยู่ในระดับที่ไม่ได้มาตรฐานของคนที่จะเป็นผู้นำประเทศโดยทั่วไปนะ
ผมพยายามจะคิดในแง่บวกนะอาจารย์อ่ะ
อืม อืมอืม
ให้เวลาอีกสักนิดได้ไหมกับการเคี่ยว
คืออย่างนี้
เรียนเพิ่ม
คือคนที่จะเป็นนักการเมืองแต่ละคนเนี่ยขึ้นมาเนี่ย นี่ก็พูดมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคุณวรเทพ ว่าหนึ่งเนี่ยต้องรู้ประวัติศาสตร์ คือหมายความว่าต้องเป็นนักอ่านประวัติศาสตร์มาก่อนถ้าจะรู้ว่าเรื่องราวในอดีต
อืม
คนในอดีตเขาตัดสินใจอย่างไรนะ
ฮะ
ในเรื่องนั้นๆแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้ต้องรู้เป็นเบอร์เป็น requirement ของคนที่เป็นนักการเมืองที่ดี
อืม
สองต้องรู้เรื่องเศรษฐกิจ คืออย่างน้อยเนี่ยเศรษฐกิจเบื้องต้นเนี่ยเศรษฐกิจมหาภาคจุลภาคซึ่งเรียนนักศึกษาปริญญาตรีทุกคนเนี่ย เกือบทุกคณะเนี่ยเออเรียนกันทุกคนแหละแล้วก็พวกนี้ที่เอามาใช้กันตอบตอบนักข่าวเนี่ยก็เอาจากนั่นแหละไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลย
อีซี หนึ่งศูนย์หนึ่งอี ซี หนึ่งศูนย์สองอืม ต้องรู้ขนาดรัฐมนตรีไหม
เอาไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่ต้องย้ำให้ชัดคือคุณต้องไม่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณคนเดียวนะครับหมายถึงทุกคนที่อาสาเข้ามาเนี่ยอ่ะ
คือทีนี้อย่างนี้คือต้องรู้พื้นฐานแต่ว่าคนที่จะยิ่งเป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกเนี่ยคือจะต้องสามารถที่จะวิเคราะห์และก็จำแนกได้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะต้องหยิบนโยบายอะไรมามาใช้ต้องหยิบมาตรการเศรษฐกิจอะไรมาใช้ให้มันสอดคล้องกับตัวบริบท
อืม อ่า ฮะ
ไม่ใช่รู้ทฤษฎีหรือมาตรการแล้วก็หยิบมาใช้ไม่ถูกอันอันอันนั้นก็ถือว่ารู้ ก็โอเคระดับหนึ่งนะแต่ถ้ารู้เชี่ยวชาญก็คือว่าพอเห็นพับสถานการณ์แบบนี้รู้เลยว่าจะต้องใช้มาตรการแบบ
อ่า อ่า
ในการแก้อันนี้เนี่ยพื้นฐานก็ยังไม่รู้อ่ะ
เอาอย่างนี้เราเนี่ยเป็นเป็นคนไทยถือซะว่า
เออ
ติเพื่อก่อก็แล้วกัน
เออคืออย่างนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ถึงอีกการเมืองอีกการหนึ่งที่ต้องรู้นะเรื่องเรื่องของการเมืองสามเรื่องนี้เนี่ยนะประวัติศาสตร์นะ
ดีไหมเออ อ่าอ่าอ่า ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเบื้องต้น
เศรษฐกิจแล้วก็การเมือง
การเมือง
รวมทั้งสังคมประชากรอะไรต่างๆเนี่ยคือต้องรู้ต้องรู้เป็นนักการเมืองต้องรู้ใช่ถูกต้อง
อ่าคุณต้องรู้ ต้องรู้เบื้องต้นมาก่อนเลยอ่า คุณธีรชัยครับ เหนื่อยไหมเอาเอาถามตรงๆ
ระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเป็นคนที่ประชาชนเนี่ยเขาจะมองไปแล้วเนี่ย มันจะต้องทำให้เขามีความหวัง ความหวังว่า อนาคตจะไปรอด อนาคตของเขาเองจะดีขึ้น
คุณถือชีวิตคนหกสิบแปดล้านคนอยู่ในมือ
แล้วเวลามีเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยนะฮะ จะต้องมีคนที่ เป็นผู้นำในทางจิตใจ ชี้ทาง นะฮะว่าไปอย่างนี้อย่างโน้นได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของคนที่จะเป็นอยู่ในระดับนั้นได้เนี่ยอย่างที่อาจารย์พิชัยว่ามันต้องบ่มเพาะตัวเอง ผมเคยอ่านประวัติเนี่ยของพวกผู้นำหลายคนเนี่ยเขาใช้เวลาในการศึกษาเนี่ยนะเตรียมตัวเนี่ยก่อนจะมาอยู่ในตำแหน่งเนี่ย เยอะเลยเยอะเลย
ประวัติศาสตร์ต้องรู้ไหมอย่างที่อาจารย์พี่ชัยว่า
แน่นอนเลยอย่างที่อาจารย์พิชัยพูดเนี่ยทั้ง ทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยจะต้องรู้เอ่อเรียกว่าเบื้องต้นแต่ตัวที่ น่าสนใจที่สุดเนี่ยและจะเป็นการสอนตัวเองเนี่ยดีที่สุดคือประวัติศาสตร์
อืมประวัติศาสตร์ต้องรู้ เอ่อความรู้ทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
ครับ
ชนิดที่ว่าอย่าเรียกเบื้องต้นต้องต้องระดับพัฒนาแล้วขึ้นมาได้ได้ได้แล้วต้องรู้
ครับ
เรื่องการเมืองล่ะ
การเมืองผมว่ามันจริงๆแล้ว ในความเห็นผมนะมันมีคงคนอยู่รอบข้างเนี่ยที่พอจะบริหารได้
นี่แหละคำถามของผมสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวเราจะต้องลาออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะการมีทีม support การมีทีมสนับสนุนขออภัยภาษาไทย
อืมอืมอืม
ที่เข้มแข็ง ที่เข้มแข็งนะการมีทีมสนับสนุนที่เข้มแข็งมีคนที่คุณก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังไม่เพียงพอเหรออาจารย์
คือมันได้ระดับหนึ่งนะคือทีมเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องเรื่องเย็น
อ่า
นะถ้าเป็นเรื่องเย็นแล้วต้องใช้เวลาในการตัดสินใจก็พอจะให้คำปรึกษาได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้อนที่จะต้องตอบแบบเผชิญหน้าหรือว่าวิกฤตเนี่ย บางทีมันไม่ทันที่จะ ตอบสนองอย่างเช่นเนี่ยง่ายๆนักข่าวถามเนี่ย นะ อย่างเงี้ยแล้วก็ใครจะมาให้ให้คำปรึกษาล่ะก็ต้องตอบทันทีต้อง response ทันทีพอตอบสนองทันทีปั๊บเนี่ยมันก็แสดงตัวตนของตัวเองออกมาไงว่ามันมีขึนขนาดไหน
อืมอืมอืม
นะ อันนี้แหละที่เป็นปมปัญหาแล้วพอเป็นอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยไอ้ความน่าเชื่อถือซึ่งน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งน้อยลงอีก
ฮะ อืม
แล้วก็มันก็ใครมันก็ช่วยไม่ได้นะ ถ้าในสถานการณ์แบบนี้ยกเว้นแต่ว่าถ้ามา ให้นักข่าวส่งคำถามไปก่อน <laughs> แล้วก็ไปเตรียม อะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะใช่ไหมคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะตอบนักข่าวทุกเรื่องนะไม่ใช่เรื่องเดียวด้วยนะเวลานักข่าวถามเนี่ยเขาไม่ได้ถาม เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ถูกไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ต้องคุมอารมณ์ให้ดีด้วยเพราะว่าเวลานักข่าวถามเนี่ยไม่ใช่เขาถามแบบอวยเอาใจก็ถามแบบจี้
บางทีเขาจะถามถามต้องการคำตอบจริงๆเขาถามสถานการณ์ตอนนั้นอ่า
เออ ใช่เขาถามจี้ แล้วแล้วแล้วไปห้ามว่าอย่าถามยุแยงนี้มันได้เหรอ
เอาเอาทีละประเด็นก่อนนะเอาเอาเรื่องของค่าเงินก่อนนะครับแต่สุดท้ายสิ่งที่ผมจะถามอาจารย์อย่างนี้นะเออเอาล่ะเราเข้าใจผมพยายามที่จะลองแทนตัวเอง
ใช่ไหม อืม อืมอืม อืม
ในสถานการณ์นั้น
อืมอืม
การบอกว่าฟังแล้วมันเข้าใจพลาดเพราะคิดเร็วแล้วออกมาขอโทษและแก้ตอนหลังเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นอยู่ในสมองอยู่แล้ว อย่างค่าเงินบาทมันแข็งเนี่ยโดยอัตโนมัติเนี่ยเราก็ต้องรู้ทันที อ่าใช่ไหมว่าสินค้าที่เราจะส่งออกไปเนี่ยราคามันก็ต้องแพงขึ้น
อืม ฮ่าฮ่าอ่า
ใช่ไหม พอแพงขึ้นปั๊บอะไรเกิดอ่ะก็มันขายไม่ออกไง
อืม
นะแล้วจะจะแก้ยังไงปัญหายังไงก็ต้องไปว่ากันนะ
อ่าอ่าคือคือคือมันเป็นเรื่องเอ่อในความหมายนะมันเป็นเรื่องที่ต้องต้องรู้อยู่แล้วด้วยเออ
อืม ต้องรู้อยู่แล้ว โดยอัตโนมัติต้องรู้อืม
ฮะ คุณธีรชัยคุณธีรชัยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาว่ากันว่าตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในทุกประเทศเลยคือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรองจากรองจากผู้นำเพราะทุกคำพูดมันจะกระทบถึงทุกกระเป๋าตังค์ คุณธีรชัยเคยพูดผิดอย่างนี้บ้างไหม
โอ้ถ้าหากว่าผมไม่มั่นใจผมก็จะไม่พูด ผมก็จะบอกเดี๋ยวขอไปดูก่อนขอไปเช็คก่อน
ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดฮะ
คนเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ถูกต้อง
หมายความว่าถ้าสมมุติผมถามคุณธีรชัยเรื่องนี้เรื่องนี้มันจะเป็นงี้ไหมท่านรัฐมนตรีถ้าไม่รู้คุณธีรชัยจะพูดว่าอะไร
ก็เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ขอไปคิดลึกๆก่อน
ไม่เสียฟอร์มเหรอ
ไม่เสียฟอร์มหรอกระหว่างนี้คุณไปกินกาแฟ
คืออย่างนี้มันมีมันมีสองสองลักษณะนะ คือถ้าลักษณะเป็นสถานการณ์เป็นข้อมูลอันนี้เราไม่รู้ได้เพราะเรา
เฉพาะหน้าเลยอืม
เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ข้อมูลได้ทั้งหมดนะแต่อะไรที่มันเป็นหลักการเชิงทฤษฎี
อ่า
นะพอปัญหาเหล่านั้นเกิดมีแนวทางแก้ไขยังไงเนี่ยมันมีทฤษฎีเยอะแยะอันนี้เนี่ยมันต้องรู้นะเป็นความรู้พื้นฐาน นะที่คนที่อยู่ในตำแหน่งบางตำแหน่งเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้วนะแต่สถานการณ์เนี่ยบางทีก็ก็ไม่แน่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ในสถานการณ์อันหนึ่งถ้าถามว่าควรจะแก้ยังไงอันนั้นเราก็อาจจะคิดได้เพราะว่ามันอาจจะมีมาตรการหลายมาตรการเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามาตรการ
อ่า
A B C
ฮะ
อะไรจะดีกว่ากันอันนั้นก็ต้องไปศึกษา
อืมอืม
ว่ามาตรการใดจะดีกว่ากันภายใต้สถานการณ์นี้จะเลือกใช้อะไร
ฮะ อ่าอ่าอันนี้เข้าใจทีนี้ผมถามไปแล้วว่าเอาล่ะถ้าเราไม่รู้เราสามารถที่จะบอกกับนักข่าวได้หรือบอกกับคนอื่นได้ว่าขอผมไปดูก่อน
แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกเครื่องมือวัดเกิน คืออย่างนี้ ไอการที่เราบอกว่าเออเราไม่รู้เนี่ยนะฮะถ้าเปอร์เซ็นต์มันสูงเนี่ยเครดิตเรามันก็จะลดอัตโนมัติแล้วอย่าลืมนะบางทีเนี่ยคนที่ถามคำถามเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่สื่อไทยด้วยนะนะ
อ่าอ่า
ยิ่งไปเวทีระหว่างประเทศเนี่ยนะแล้วยิงคำถามมาเนี่ยแล้วเรา แสดงอารมณ์ยุแยงก็ดีหรือ แสดง ออกมาแล้วผิดพลาดเนี่ยอันนี้กลับยุ่งอันนี้กลับยุ่งมันก็มันก็เป็นธรรมดาว่ายิ่งเราไม่รู้มากเนี่ยนะฮะเครดิตเราก็จะยิ่งลด
ฮะ อ่าเข้าใจ อ่าคือคือคือโดยตำแหน่งของท่านเนี่ยคนคาดหวังอยู่แล้วว่าพื้นฐานเบื้องต้นท่านต้องรู้รอบรู้อย่างที่อาจารย์ว่ามันไม่ใช่แค่สามสามเรื่องหรอกผมบอกเลยมันต้องรอบรู้ทุกเรื่องแต่เอานะผมพยายามจะแทนตัวเองอีกอย่าหาว่าผมเป็นฝ่ายปกป้องนายกเลย แล้วผิดไหมถ้าสมมุตินายกในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารท่านอาจจะไม่ได้ลงมาทำเองก็มอบหมายให้คุณธีรชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ตอบแล้วไงก็ไปถามคุณธีรชัยสิผิดไหมเออ
บางเรื่องมอบได้นะฮะแต่อย่างที่อาจารย์พิชัยว่าเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเหตุการณ์มันค่อนข้างจะ คนเขาต้องการความความเห็นเดี๋ยวนี้ คนต้องการความมั่นใจเดี๋ยวนี้นะฮะนะไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปมอบซะทุกเรื่องเนี่ยนะฮะมันก็จะยากหน่อย
คุณยิ่งลักษณ์เคยมอบหมายคุณธีรชัยตอบไหมในเรื่องนโยบายเกี่ยวกับการเงินการคลังตอนนั้น
ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ค่อยได้แต่ว่าในแง่ของการทำงานของทางกระทรวงคลังตอนผมอยู่เนี่ยผมว่าของผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปยืนข้างนายก
อืม เดี๋ยวสิยืนข้างก็อีกเรื่องนึงสิเอาเรื่องมอบหมายก่อนสิเนี่ยคุณสองคนน่ะชอบพาผมไปที่อื่นอยู่เรื่อยเลยผมต้องดึงคุณกลับมาอยู่เรื่อยเลยเอาว่า อย่างเช่นอย่างเช่นตอนนั้นมันจะมีนโยบายเกี่ยวกับจำนำข้าวอ่ะขออภัยนะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับการเงินการคลังโดยตรงเคยมอบให้คุณธีรชัยตอบสื่อไหมตอนนั้น
ในสมัยนั้นเนี่ยนะ ผมเข้าใจว่า หลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีไม่ลงมาแล้วมาแถลงเป็นเป็นเป็นกรณีปกติหรอกนะฮะอาจจะเฉพาะกรณีที่มันมีเรื่องที่สำคัญ
อ่า อ้าวแล้วส่งแบบสมมุติเดินเดินอยู่จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยอย่างเงี้ยเขาเขาเขาจะมอบไหม
ไม่เคยมอบนะ
ไม่มอบนะอ่าไม่มอบนะเพราะฉะนั้นจะมอบหรือไม่มอบก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคลอ่ากลับเข้ามา
เออไม่เคยมอบ
อืม
ผมพยายามจะปกป้องนายกรัฐมนตรีก็นายกบอกว่า
ครับ ครับ ยินดี
มอบหมายให้กับรัฐมนตรีคนนี้ไปแล้วมอบหมายให้หน่วยงานนี้ไปแล้วไม่ได้เหรออาจารย์
อืมอืมอืม อืมอืม ได้ทำไมจะไม่ได้
อืม
ก็มอบหมายก็ เวลานักข่าวถามก็เอาเรื่องนี้ไปถามคุณภูมิธรรม
อ่า
เรื่องนี้ไปถามคุณพิชัย
อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยนายกก็ไม่ต้องมายืนหน้าโพเดียมนะ
อ๋อคือถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นฝ่ายบริหารคุณเป็นมือที่จะใช้คนให้เข้ามาทำงานบริหารคุณถอยออกไป
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วแล้วให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเขาไปจัดการไป
อ่าก็ให้รัฐมนตรีก็ให้รัฐมนตรีว่าไปสิ
อ่า
นายกก็นั่งอยู่ในห้องประชุมหรือว่านั่งในห้องทำงานเฉยๆไม่ต้องลงมา
ผู้สื่อข่าวก็ไม่พอใจอีกอะ
ก็เรื่องของผู้สื่อข่าวสิอย่ายุแยงสิ
เอาซวยอีกผมโดนด่าว่ายุแยงอีก
แต่แต่แต่ว่าเคสนี้เนี่ยยากนิดหนึ่งเพราะว่าคนตั้งความหวังไว้สูงแล้วคนเนี่ยไม่ใช่ตั้งความหวังนะตั้งข้อสงสัยเอาไว้สูงด้วย
เออ
ว่าเอ๊ะมันจะไปรอดหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะเอาพูดตรงๆ
ก็เลยต้องโชว์ฟอร์มอ่ะอ่า
เอาเอาเอาถ้าเป็นผมนะเอาผมผมก็ต้องตัดพ้อล่ะ จ้องจะจับผิดอ่ะ
ไม่ก็ธรรมดาเป็นนายกทุกคนน่ะนะไม่ใช่ว่าคนนี้ถามลองดูที่นายกคนไหนบ้างที่นักข่าวจะไม่จ้องจับผิด
ลุงตู่นะเอาสมมุตินะคุณดีใจจำได้ไหม
อ่า อ่า
ไหนว่ามาดิ ไหนไอ้นั่นว่าไงมือแกจะเป็นอย่างนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
เสร็จแล้วโดนยังโดนเลยโหพูดไม่เพราะเลยคือโดนจับผิดทุกคนอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ถูกไง ก็ถูกจับผิดทั้งนั้นแหละนะใครมาก็ต้องโดน
แต่ลงท้ายด้วยนะจ๊ะยังโดนจับผิดเลยนะนะจ๊ะนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ ก็เป็นเรื่องปกติ โอ้ยเป็นผู้ชายพูดนะจ๊ะไม่ดีหรอกเป็น
อะไรไหม
<laughs> ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะจ้องจับได้ยังไงอ่ะก็ มอบไปแล้วเอาตอบผิดเออ
เอางี้ไหมเอาไหมคุณต่อ นี่ถ้าให้ผมแนะนำคุณแพทองธารนะคือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ หาเวลา ออกจากทำเนียบจะสี่โมงครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนเย็นๆ ไปจัดทีมพวกอาจารย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยมานั่งติว นะนั่งติวประวัติศาสตร์นั่งติวทางด้านเศรษฐศาสตร์นะหรือว่าอื่นๆที่จำเป็น นะไปฟังวันละประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงช่วงเย็นๆน่ะนะก็ติวตั้งแต่ความรู้ที่จำเป็นในการบริหารประเทศนะ ติวมันให้เข้มข้นเลยนะทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็
อืมอืมอืม
แทนที่จะ อยู่กับครอบครัวเท่าเดิมก็อาจจะต้องลดลงสักวันหนึ่ง
อาจต้องสละบ้างเนาะอืม
ต้องสละ เพราะถ้าไม่พัฒนา skill ตรงนี้นะ ต่อไปนักข่าวถามก็จะเกิดปัญหาแบบนี้อีกแล้วต่อไปถ้าคำถามมันยากขึ้นยากขึ้น เดี๋ยวก็ตอบไม่ได้อีกนะเพราะงั้นเนี่ยก็ไปพัฒนาตัวเองซะนะอีกอันหนึ่งก็คือที่จะต้องพัฒนานะก็คือเรื่องของบุคลิกเรื่องของอารมณ์ อี คิว อันนี้เนี่ยก็จัดทีมนักข่าวที่อยู่ในเครือข่ายนั่นแหละไปตั้งคำถามที่มันเจ็บๆแสบๆยุแยงเนี่ยนะแล้วก็ดูเออแล้วก็ดูที่ว่าจะตอบยังไงจะคุมอารมณ์ได้ไหม
อ๋อจำลองสถานการณ์เลย อ๋อ อ่า
นะเนี่ยต้องไปฝึกนะ
นะ อ่า อ่ะคุณธีชัยจับผิดมากเลยก็ตอบผิดบ้างอ้าว พอกลับมาก็เข้าใจแล้วว่าเมื่อกี้นักข่าวถามมันสับสนไปหน่อยทำไมอะจับผิดกันจังเลย
คือ การเมืองนะและคนที่ดำรงตำแหน่ง เบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยนะฮะ งานเนี่ยที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยมันมีคนที่เป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยหลายคนเนี่ยนะคนเนี้ย เขียนไว้เนี่ย งานสำคัญอันหนึ่งเนี่ยคืองานแสดงบนเวทีเขาเรียก stage play
อ่า
คือการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยนะฮะแล้วเวลาเนี่ยสมัยนี้มันสร้างโดยผ่านกล้องผ่านสื่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์พิชัยว่าเนี่ยนะ อันเนี้ยเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยง ทำได้ดีโอ้โหมันก็ทำให้รุ่งเลยนะ
คือตอนนี้มันเป็นเวลาที่คุณจะพลิกแล้วนะ
ถูกต้องแต่แต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะมันก็เป็นความเสี่ยงที่เดี๋ยวมันก็จะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อ่ะ ฮะ ฮะแบบที่อาจารย์พิชัยว่าคือผมต้องบอกก่อนยืนยันนะคุณผู้ชมผมยืนยันตรงนี้ผมไม่ได้เข้าใครออกใครนะทั้งอาจารย์พิชัยและคุณธีรชัยเนี่ย ผมมีความรู้สึกเองว่าเขาทั้งสองท่านเนี่ยพูดในลักษณะของความต้องการให้การบริหารประเทศของคุณแพทองธารเนี่ยมันราบรื่นมากกว่านี้เพราะสุดท้ายถ้ามันไม่ราบรื่นปัญหาทั้งหมดมันจะกลับมาอยู่ที่คนไทยทั้งหมด
ถูกปัญหา
ถูกไหมฮะไม่ได้หมายความว่าจะไม่ชอบตัวนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งเราแต่เราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นแล้วมันเดินหน้าไปได้อย่างนั้นหรือเปล่าคุณธีรชัย
อย่างที่ผมเรียนนะคือ คุณ แพทองธารเนี่ยต้องเร่งตัวเองแล้ว นะเร่งฝึก แล้วการฝึกอันนี้นะฮะต้องเป็นลักษณะ intensive หน่อยเพราะว่าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแล้ว
อืมอืม
แต่นี่ลักษณะอย่างเงี้ยไอตอนที่ผมทำงานเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยผมทำงานบ้าน เรื่องที่จะเข้าเนี่ยนะฮะใน ประชุมครม.สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่กรองมาให้ผมในชั้นหนึ่งแล้วผมจะต้องอ่านในจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม
ผมเคยเห็นโต๊ะทำงานรัฐมนตรีคลังผมเคยอยู่กับเอกสาร <laughs> ท่วมหัวเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องให้มีคนมาแล้วมาซ้อมกับเรา
อ่า
มามาบรรยายปากเปล่ามาอย่างน้อยผมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์แกแกมีอย่างนี้นะ ผมว่าในในส่วนนี้แกใช้ได้แกจะให้มีคนมาเนี่ยนะฮะแล้วมาบรรยายในแต่ละเรื่องในบางเรื่องเนี่ยนะฮะเป็นการเฉพาะก่อน
ผมเข้าใจว่าห้องชั้นสองคุณธีรชัยน่าจะมีหน้าห้องประมาณสักสิบคนนะอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ผมมีทีมผมผมมีทีมที่เขาจะเอาแต่ละเรื่องเนี่ยนะฮะไปย่อยมาก่อน
ใช่ไหมเออ อ่าอ่าอ่าห้องชั้นสองที่กระทรวงการคลังนะ
ครับครับ
อาจารย์ตกลง
อืม
อาจารย์ก็อยากให้การบริหารราชการมันราบรื่นแหละพูดตรง
คืออย่างนี้คือเราไม่มีทางเลือกอะไรมากนักใช่ไหม
นี่ก็เปิดแบบโอ้โหเปิดวอซะ
อ่าคือมันมีทางเดียวคือมันถ้าหนักๆก็คือคุณต้องลาออกไปแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันยากเพราะเมื่อมันยากเนี่ยก็ทำให้เขาทำให้เขาเห็นว่าเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาเพราะว่าถ้าเขาทำขายหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบุคคลนะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะที่ผม concern ก็คือนี่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและผม concern ทุกคนนะ
อืม
คนที่มาดำรงตำแหน่งแต่ถ้าเป็นบุคคลออกไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สนใจ
อ่า
แต่นี่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าตาของประเทศเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ
ฮะ ฮะ ครับ
ถ้าคุณเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วประเทศจะเป็นยังไงนะจะเสียหายยังไง
อืมคือไม่ต้องไม่ต้องชื่อแพทองธารหรอกคุณจะชื่อชวนหลีกภัยทักษิณชินวัตรสมัครอภิสิทธิ์ประยุทธ์ยิ่งลักษณ์คุณทุกคน
ไม่ต้องชื่ออะไรก็ตาม จะชื่อประยุทธ์อะไรก็แล้วแต่นะเออ อ่า
นี่คือ
ใช่
ความหวังและหน้าตาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศถูกไหม
ถูกนะ ใช่ ใช่เพราะงั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะทีมงานน่ะนะทีมงานเก่งๆหน่อยไปหามาสามารถวิเคราะห์ได้เรื่องต่างประเทศมีอะไรบ้างไหม
อ่าอ่า อืม
ที่จะ เป็นประเด็นที่อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็อาจจะนำไปสู่การถูกตั้งคำถามได้ก็ลิสต์มาทางเศรษฐกิจมีอะไรไหม
ฮะ ฮะ อืม อืม
ก็มีคนต้องมีคนติดตามสถานการณ์เหล่านี้ทุกวันแล้วก็ตอนเช้าก่อนที่จะออกมาเจอใครเนี่ยต้องมีคนนั่งบรีฟ ว่าวันนี้ สถานการณ์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ถ้านักข่าวถามเงี้ย ควรจะตอบยังไงบ้าง
ผมพูดงี้ได้ไหมส่งท้ายอย่างนี้ก็แล้วกัน
ก็ต้องทำงานอืมอืม
ภาระมันจะหนักหน่วงและยิ่งใหญ่ตามตำแหน่งของคุณนั่นแหละ
ถูกต้องถูกต้องต้องทำงานหนัก
ถูกต้องไหม คือคุณคือเบอร์หนึ่ง
ความเป็นส่วนตัวต้องน้อยลง
อ่าภาระและความรับผิดชอบมันก็คือเบอร์หนึ่งตามตำแหน่งของคุณแหละคุณธีรชัยถูกไหม
อืม อืม อืม
ถูกต้องต้องทำการบ้านเยอะขึ้นฮะ
อืม
แล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือต้องใช้เวลา
อืม
การ ทำตัวกับครอบครัวต้องต้องเปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนไป
ฮะ แล้วยิ่งพอคุณเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดอย่างที่คุณภูมิใจมันจะยิ่งเป็นแรงทวีคูณทับลงไปเรื่อยๆ
เป็นเป้าที่ทุกคนเวลาได้ติดตามด้วยความสนใจ
เออ
ด้วยความเป็นห่วงด้วยนะฮะด้วยการตั้งคำถามด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ เออ
ก็เป็นโอกาสนะถ้าหากว่าท่านแสดงฝีมือแล้วเป็นที่ประทับใจเนี่ย
อืม
ก็รุ่งเลย
ฮะ
แต่ถ้าหากว่า ไม่ประทับใจมันก็จะรุ่งริ่ง
ลงท้ายสั้นๆนะห้ามห้ามเปิดวอนะให้กำลังใจนายกรัฐมนตรียังไงสั้นๆนะอาจารย์ห้ามเปิดวอนะเอาสั้น
ทำการบ้านเยอะนะครับ
ๆฮะ
เรียกหาทีมที่ เอาเรื่องยากๆให้มาเป็นเรื่องง่ายให้ท่านเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว
อ่า ฮะ ฮะ
อันนี้รีบหาซะ
อ่าห้ามไฟสั้นๆให้กำลังใจ
ทุ่มเทแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดี
อืม อืมนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้แหละคือเรื่องนี้ต้องเคลียร์ประจำวันนี้ประเทศนี้เป็นของเราทุกคนนะครับเราห่วงและเราต้องการให้ประเทศเดินหน้าได้ทุกคนเชื่อผมนะครับไม่มีใครหวังร้ายกับประเทศนี้หรอกครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับแล้วกลับมาเจอกันเรื่องนี้ต้องเคลียร์จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองเสาร์แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ผมและคุณธีรชัยกับอาจารย์พิชัยลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ